พี่น้องจะว่าแม่สาวเจียวมันพอเห็ดปวกเพราะว่าเป็นเอิญสาวเจียวไป กำลังเลี้ยงวัวอยู่ดี พอเห็ดปวกนี่แน่พี่น้องไปไปเบิ่งนำกัน เนี่ยเห็ดปวกนะ เห็นพ่อเห็ดปวกป่ะ โอ้เห็ดปวก ป้า เห็ดปวกพี่น้อง
กำลังบุอยู่ในเด็กจี้เขาไก่
ป้าเห็ดปวก
เปียกจะได้นี่
ใช่
นี่
อืมหากระโพ
นี่เด็กหากระแตก
อืมหากระแตก
หัวมันนี่เลย
โอ้หลายเลย หากระแตกพี่น้องเห็ดปวก ว้า ป้านี่ งามคัก กำลังคักเลย กำลังออกนี่ โอ้หากระแตกเนาะ โอ้ หากระพลนะพี่น้อง เด้เด้
อ้าวก็แหละก็คอยเอาน้ำมันนี่
เห็นแต่ปลายมัน อืม เห็ดปวกพี่น้อง หากระพอ เจ้า
เมื่อเอาเสียมไปไว้ เมื่อเอาไว้คนที่พอพอ
อืม ซับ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 
อืม เดี๋ยวเขาไปสินะ
โอ้มันเป็นอะไร นี่นี่นี่
เอา
โคตรมาได้ โอ้ ไปแล้วปะ โอ้หากระโพก็มีนะแม่เนาะมันยังอยู่พื้นดินก็ยังมีได้นี่
เขามาอยู่เสานี่แม่พัดมา
แต่บ่เห็นเนาะ
เอา
แสดงว่ามื้อเช้านี้
หากระสุอืมหากระสุน
มันมันทันละพ้นดินมื้อเช้านี่ นี่ตกแรงมาละพ้นดินละ เดี๋ยวนี้ จับโอ้นี่หาก็เห็นหัวมันเอง โอ้ หากระพ้นเนี่ย นี่ หากระโพ
เอาหน้าที่มันหาอะไร
อืม แต่พยายามมันก็หากระโพแค่แบบปลายมันเลยเอาหยากเลย
โจงไปดิอ่ะ
เอาหยากแท้ พอ เอาแล้วมันหัก ป้าหักไหลมันเอาหยากเลยแม่
อืมหักไว้แม่ ดอกก็ได้ไงเนาะ
เออ ดอกน้อยนี่
เห็ดปวกดำปวกมุก
โอ้ยอันหยาที่น้อ
ใส่เทละดอก
มันขาหักไหล
อืม เอา อืม
สับมันมาจาก นี่มันก็ได้นี่ การมันยังอยู่อยู่เลย
แมงมาอยากเห็ดขอเนาะ
อืม เอา
อืม อืมแหน่ ต้องบีเอา
แถวนี้ก็แม่น พี่แถวนี้นี่โอ้เห็นแต่ปลายมันแถวนี้
อืม มันจะปลาที่ไหน หาโพ่นแต่ไหนก็แม่นหละขาเบื้องนะ
หกแล้วเหรอ เห็นเห็นแต่ปลายไปแล้วเดียว
อืม เห็ดปวกกันนี่ดอกว่าใหญ่
เอาหักซ้ำ
หาแต่มันแหนน
ตา
อืม
อืม
บวกดำ
อืม เห็ดปวกดินเที่ยง
ก็เรียก ตีหนึ่ง
อืม มันตีนมาได้ไหมนะมันหาก็เกิดขึ้นมา
อืม
ใช่
หาตัว
ว้า
นี่นี่นี่
เออหาก็ออกมูใหญ่อยู่เด้อนี่เนาะ
อืม
นี่
อือแม่นเหยียบหรือปะจัก
นี่ตัวไปเจ๊ไปเจ๊
อืม
แค่นี้อยู่วะ ตาหายใส่
หาก็ออก การมาเก็บเห็ดพี่น้องเขาบ่ให้กองเลยพี่น้องเพราะว่ามันสิบ่ออกมันสิง่ายบอกเนาะแต่มันสิบอกเลย
อืมปีหน้าครับ
ก็มันบ่ออกนะ
กองถ้าเฮาเก็บเห็ดแล้วกองลงพื้นดินมันสิบ่ออกพี่น้องนี่ค่ะ
มันหิว
แม่นบ่เลยเนาะนี่ หาแต่ละคนเลย
มันเป็นแนวนี้เฮ็ดอันนี้บ่ได้อย่างงามเลย
มันเฮ็ดดินดินแหนนดินอันนี้ไปจัก
บ่เฮ็ด
นี่ทางบอนทางเจ้ากันพูด
นี่นะ เอองามเนาะแต่มันบ่เฮ็ดมันมีแนวเฮ็ดมา
อืมมาแล้วสิ โอ้ยได้หลายเตอะ โอ้ยสิได้ได้โคมัน
เห็นนี่แล้วป่ะ หมูที่สองตัวสนี่
พี่พี่ละพี่
ปอ
นี่นี่นี่มาถ่ายกันถ่ายกันนี่นี่นี่
หากระโพ
นี่เลยนี่นี่
โอ้ยังน้อยๆพี่น้องถ้าเราโพหากระโพปลาที่จิบเอีย
มืออื่นพอดี
อืม
นี่นี่
โอ้ถ้าโพก็ได้พี่น้องได้บ่ได้นะ
มืออื่น
ถูกต้องถูก นี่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 
อืม
อืมดอกนี้เนาะเนาะ
ลองมาเลย หากระโปรงชำนี้นี่เนาะ ออกลายเนี่ยเดี๋ยวผูพี่น้อง นี่นี่พี่น้องเลย แม่นบ่เลยนี่ อืม อืม
อืม
อุ้ย
คอยเอามันงามอยู่เอาเลิกๆนะ
อืม
มันบ่ได้ฮักได้ในนี่
งามอยู่เด้อ ก็เอาอย่างแต่
คอยเอา
อืม
<laughs> งามแต่แท้
หากระโปรงเปรดออกมาอุ้ย ยังตื่นอยู่ได้เอา นี่พี่น้องเบิ่งเลย
ฉะเบิดเลย อืม
หน่อยหน่อยพี่รีบออกพี่น้องไปมัน ไปนี่เดียวเนาะ
ฉะเบิดเลย
หัวหักอีแล้วจะไปดูมันมึงเนี่ย
อ่ะอ่ะจับ
นี่อันนี้นี่
ขุด
หมูที่สองพี่น้อง
ไกลๆกัน
ใกล้ๆกันเอง แมนบ่เลยออกเบิดเลยพี่น้องแมนบ่เลยที่ว่ากวดออกเดินออก
นะด่านเทียมสัน
นั่นก็นั่งถ่ายอยู่เลยพี่น้องเอ้ย
อ๋อ พี่พี่เหินชับอะไรนี่นี่
มันทันละโผล่สัมแม่เอ้ยเนี่ย
อืม
อืม กินเบิดเลย
ยังบ่โผล่เลย
นั่นนี่
อืม
อืม
อืมนั่งน้อยๆหนึ่ง
มื้ออื่นถูกพอดี
อืมอื่นพอดีงาม
มืออื่นนี่โควิดนะแม่เนาะ
อืม เห็นดอกแล้วมืออื่นนี่
อ๋อพี่น้อง คักอะไร เห็ดอะไรอ่ะ
ยังบ่เห็นปลายก็มี
เจ้าแมนไปเจ้าผู้คนนี้ดิแมนอะไรฮะ แตกออกแล้ว
หมูใหญ่อยู่ได้ก็ดี
พี่น้อง
ที่นี่ก็ มันประโยชน์มันเอาไปเป็น
ก็ ค่อยๆเอาไว้มันเป็นดอกขึ้นมาอยู่
เป็นดอก
ไหม
ได้โล
พี่น้อง
ได้ดอกโลปลายเนาะ
ฟาร์มดอกจูมขึ้นมาใส่กันเลย
มันหมูใหญ่เลยเฮ็ดนี่
คักคักคักพี่น้อง โอ้ยหากระ
พี่
หา
ปูนี่โอ
น้อง
ได้จะเสร็จ
้ย
กินเบิดเลย
หากระพ่นดินนี่พี่น้องเบิ่งแน่หาก็เริ่มก่อก็ยังมี
ขวานปะ อืม
ง่ายก็ไปเละ
มึงอ่ะพี่น้องบัดนี้ อู้คักคักพี่น้องหาเห็ดอันนี้ สองหมูต่อย ปักลายหนึ่ง ออกโมลายอยู่พี่น้องเอ้ย เอาสิได้ตามไปนำงัวได้พี่น้องเอ้ยตั้งแต่เก็บแล้ว จบจบพี่น้องเก็บเห็ดมวนค่ะโอ้ยพี่น้องเอ้ยเห็นหากระโพ แบบหากระโพแค่ดอกมานิดเดียวเองบางอันก็ยังพอทันละโพวิดดินสำนอเดียวมืออื่นเสา เฮาสิมาเบิ่งอีกรอบเนาะเพื่อว่าอันที่ทันละโพออกจากดินมันอาจสิขึ้นมาแล้วเนาะพี่น้อง เห็ดก็ยังเริ่มหมอพี่น้องเอ้ย กำลังแตกกำลังโพดิน ไปพี่น้องสำหรับ หาเห็ดมื้อนี้ม่วนกันพี่น้องเอ้ยกำลังเลี้ยงงัวอยู่ดีๆแม่สาวเจียวเอิดมาพี่น้องเอ้ยบอกว่านี่ มันเห็นเห็ดพี่น้องว่าสาวเจียวฟ้าวแลนมาอย่างคักเลย สิได้พอเห็ดกับตาคักพี่น้องเลย หลังจากที่หามานั้น หลายรอบหลายเถื่อบ่ได้น้ำหมูจักเถื่อเนาะพี่บอกบ่พอน้ำหมูจักเถื่อเนาะ เมื่อนี้ก็ได้พ่อสมใจคักเลยพี่น้อง ไปพี่น้องสาวเจียวหาเลี้ยงงัวต่อก่อนเด้อวันนี้พี่น้องฝากติดตามคลิปต่อไปนะพี่น้องขอบคุณขอบใจหลายๆจ้า สวนมะพริกปีนี้ชาวเจียวสวนมะพริกชาวเจียวปีนี้พี่น้องถือว่าดกคักไม้ถึงใบเด้อพี่น้องบ่แม่นหมากมันเนาะดก เหลือแต่ใบมันถ้าเราออกหมากพี่น้องกำลังจอเลย กำลังจอหมาก ประมาณอีกประมาณเดือนไปเลยถึงสิออกถึงสิได้กินเนาะพี่น้องถึงสิได้เก็บ ฝนตกห้ามหลายกะ ตกใบลายก็เริ่ม เขียวเริ่มงามขึ้นเลยพี่น้องเลยเริ่มจอดอกละ แต่ว่าเทียแน่คือใบลายแห้งเลยพี่น้องเลย ใบนี่คือสุดยอดเลย เขาว่า ได้ยินกันมาพี่น้องซอเจลได้ยินมาว่าถ้าอยากกินถ้ากินหมากให้ปิดใบ ถ้ากินใบให้ปิดดอกคอเนาะจักสิแม่นจริงหรือบ่แม่นเนาะพี่น้องซอเจลว่าสิลองไปตัดใบมันออกก่อนเนาะพี่น้องเพราะมันดกหลายหลายบางเทื่ออาจแบบใบมันหลายโพดมันอาจสิงามดอกมันแบบหมากมันขึ้นยากขึ้นบ่หลายก็เป็นไปได้พี่น้องเนาะ จอดอกแล้วพี่น้องเอ้ย ปีนี้มีพริกกินหลายพี่น้องทุกปีก็มีกินอยู่แหละพี่น้องปลูกตามหัวโพนงามค่ะพี่น้องดินนี่ ปลูกพ่อได้กินยำหายำนาพ่อพอได้ซื้อเขากินเนาะพี่น้อง